You in the middle. You in the middle.
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมช่องตัวป่วนสายปั่น Channel นะครับวันนี้มาอยู่ในค่าย money แปดแปดครับ จัดไปวันนี้จะพาไปเที่ยวตลาดน้ำครับมาด้วยทุนหนึ่งพันนะครับ วันนี้จะพาไปพายเรือซื้อของครับ จัดไปครับจัดไป จังไดล่ะจังได ขอนี่ล่ะ ปื้ย จัดไปครับมาลุ้นกันครับสิเป็นจังไดเจ้าตลาดน้ำครับ หมายเลขจังไดเงียบใจเลยครับ บัมโดน มีอีกไหมไม่มีครับ บัมวายเกิดแบบนี้ โดนดิครับเหลืออีกหนึ่งครั้งโอ้โหไม่มีครับ จังไดล่ะจังไดล่ะบัมวายเกิดโอ้ย โดนนี่ครับร้อยสี่สิบแหววายสามช่อง สวยงามครับโอ้โห โดนอีกครับคูณแปดแล้ว ปังคูณเก้ามาปังคูณสิบตามมาครับ ปังมีอีกไหมโอ้โหก้อนโตครับ รัวรัวเลยครับบัมโอ้โหเก้าร้อยหกสิบครับสวยงาม กำไรแล้วกำไรแล้ว โอ้ยเต็มหน้าแบบนี้ก็สองร้อยครับ บัมโอ้โหโดนอีกแล้วจังไดล่ะ อือหือ มีอีก ไหมล่ะโอ้ยสุดจัดครับแบบนี้กับรางวัลก้อนโตไปอีกครับ สวยงามครับสวยงาม พอได้เล็มครับอีกสามครั้งครับ มา ลุ้นกันครับ ปั๊บ บัม มีอีก ไหม อือพอได้เล็มครับ สองครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายว่ายังไง เงียบจ้อยครับ รางวัลรวมครับได้เท่าไรครับพันเจ็ดครับโอ้โหสุดคุ้มครับสุดคุ้ม กำไรเหลือล้นครับ เสียวจังไดต่อเดียบ ขอ เล่นต่อจักหน่อย เป่า โดนมึงว่าจังไดเงียบจ้อย ขอนี่ละขอนี่โอ้โหวายสองตัวอยู่หลังสุด โอ้ จังไดละเงียบใจเลยครับ อือ บ้าไปแล้วครับตอนนี้ ชมพู่ จังไดอุ้ย มึงเงียบใจเลยครับมีอะไรเกิดขึ้นเลยโอ้วายสามช่องบนครับสวยงาม จังไดจังไดจังไดล่ะ จังไดล่ะ คนนี้ล่ะ อือพอได้เลี่ยมพอได้เลี่ยม ถือไม่ขาดทุนก็โอเคแล้ว พอได้ต่อทุนครับแบบนี้ก็สวยงามครับไปเรื่อยๆเลยครับ ยาวๆไปเลยครับ อย่าหยุดครับมาขอสักครั้งสักครั้ง เพื่ออะไรจะดีขึ้นครับมา ลองดูสักตั้งครับ ตั้งนี้จะเป็นจังไดครับ ปืดปืด ปืดไม้ดอกแรกเงียบใจครับดอกสองก็เงียบดอกสามตามมาก็เงียบดอกสี่เงียบ ดอกห้าโดนครับโอ้ยดอกที่สี่โดนจังจัง วายสองตัว จังไดล่ะ โดนอีกดีครับแบบนี้คูณห้าแล้ว ก่อนต่อไปอีกสองร้อยเจ็ดสิบห้าครับ สวยงามครับสิบเต็มครับสิบเต็มบอกแล้วว่าสิบเต็ม เต็มจริง โดนอีกครับร้อยแปดสิบ สวยงามอีกสี่ครั้งครับ เอา จังไหนล่ะสามสิบสอง ตึงโดนครับตึงสามร้อยหกสิบโอ้โหกำไรครับ โอ้โอ้โห ซุปเปอร์เอ้ยไม่ซุปเปอร์ครับเมกาเฉยๆ รางวัลรวมครับ โอ้หนึ่งพันครับโอเคครับ ก็สุดคุ้มแล้วครับวันนี้ก็ได้มาสองพันนะครับก็กำไรหนึ่งพันเห็นเห็นแล้วนะครับโอเคครับงั้นวันนี้พอแค่นี้นะครับครับขอบคุณครับ